เล่าเรื่องหลอน Channel ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง ถ้าพร้อมแล้วผมขอให้ทุกคนปิดห้องปิดไฟ แล้วไปฟังพร้อมกันเลยครับ สายวันนี้ผมนั่งถอนหายใจเหม่อมองทิวทัศน์ ที่ส่วนใหญ่เป็นต้นสนสลับกับไม้แดงทอดยาวจากหน้าวิหารไปยังประตูวัด แรกๆผมนึกพอใจที่ตนเองตัดสินใจทำตามคำแนะนำของหลวงลุง ออกจากโรงเรียนภาคปกติมากลายเป็นสามเณรเช่นนี้ แต่หลังๆความเรียบง่ายทำให้เริ่มน่าเบื่อ นอกจากสวดมนต์บิณฑบาตกวาดลานวัดไปเรียนแค่วันละไม่กี่ชั่วโมงแล้ว ก็กลับมานั่งเหงาหงอยหอยแล้งน้ำอยู่ที่วัดแบบนี้ไม่มีเรื่องตื่นเต้น มันทำให้ชีวิตวัยรุ่นอับเฉาอยู่ไม่น้อยทีเดียว ต่างกับไอ้ผีเพื่อนสองตัวของผมที่ดีดาได้ไม่เว้นวัน เหมือนกับว่ายิ่งได้รับส่วนบุญที่ผมอุทิศให้มันยิ่งแข็งแกร่ง แสดงอภินิหารต่างๆนานาให้ผมได้ตกกระจายอยู่บ่อยครั้ง จนผมต้องตั้งกฎว่าถ้าโผล่ออกมาแบบจัมสแกร์ ทำให้ผมต้องสะดุ้งตุ้งแช่ผมจะไม่อุทิศส่วนกุศลให้อีก มันทั้งสองก็เพลาๆลงได้บ้างพอสมควร ในขณะที่ผมนั่งคิดอะไรเพลินๆอยู่นั่นเอง เด็กน้อยกลุ่มหนึ่งกะเอาจากสายตาประมาณ10 กว่าคนวิ่งเฮโลเข้ามาในวัด จังหวะที่เด็กเหล่านั้นกำลังจะผ่านหน้าผมซึ่งนั่งหน้าหงอยอยู่หน้าวิหาร ต่างก็หยุดกึกเบรกขาตายแล้วหันมาหาผมอย่างพร้อมเพรียง ทั้งหมดเคารพ ใครคนหนึ่งตะโกนขึ้นเสียงใส คารวะสามเณรป๊อบผู้เจริญ ดูเอาเถอะครับว่าคนบ้านนี้เขาเคารพผู้ทรงศีลแค่ไหน <laughs> ขนาดที่ผมเป็นแค่เณร ยังได้รับความเคารพด้วยอาการนอบน้อมเช่นนี้ นี่ถ้าผมบวชต่อจนได้เป็นสมภาร ชาวบ้านมิคลานเข่าเข้ามากราบตั้งแต่หน้าวัดหรอกหรือ คิดคิดแล้วก็ให้ตลกตัวเองอยู่ไม่น้อยทีเดียว จะไปไหนกันน่ะมากันเป็นกลุ่มเป็นก้อนเชียว โธ่เณรพูดจาโบราณเชียวจะไปเตะบอลท้ายวัดอะครับเณรจะไปด้วยไหม อย่างที่ทุกคนทราบนั่นแหละครับ ผมผู้ที่เวลานี้ละแล้วซึ่งทางโลก ตั้งใจบวชเรียนเพื่ออุทิศกุศลให้ผีเพื่อนทั้งสองรวมทั้งสัมภเวสีทั้งหลาย การจะให้ไปวิ่งเล่นแย้วแย้วแย่งลูกกลมๆที่มีลมอยู่ข้างใน พอแย่งมาได้ก็เตะทิ้งเตะขว้างแบบเอาเป็นเอาตายนั้นย่อมไม่เหมาะ ฉะนั้นผมจึงตอบกลับไปด้วยเสียงฉะฉานให้สมกับที่ห่มผ้าเหลือง เอาสิกำลังเบื่ออยู่เลย ครับมันก็อดไม่ได้นี่เนาะ สถานที่จัดการแข่งขันในครั้งนี้คือท้ายวัดอารีนา พื้นดินที่ราบเรียบบ่งบอกว่าที่นี่ถูกใช้เป็นสถานที่ชุมนุมของเหล่าผู้อยากตามรอยนักเตะระดับประเทศอยู่เป็นประจำ แมตช์กระชับมิตรในวันนี้คือการห้ำหั่นระหว่างสองทีมในตำนาน รุ่นแล้วรุ่นเล่าของพวกเขาขับเคี่ยวกันมานานแสนนาน ส่งต่อความเป็นตำนานให้กับรุ่นสู่รุ่นกระทั่งมาถึงกลุ่มเด็กรุ่นปัจจุบัน เขาตั้งชื่อในการแข่งขันครั้งนี้ว่า ศึกวันแตกหักศักดิ์ศรีเหนือใต้ โดยผู้เล่นคือหมู่สี่เจ้าของพื้นที่ซึ่งถูกเรียกว่าสิงห์บ้านเหนือ จะเปิดบ้านรับการมาของทีมเยือนซึ่งเป็นคู่ปรับตลอดกาล หมู่หกที่เรียกว่าเสือบ้านใต้ โดยครั้งนี้ทีมเหย้าของหมู่สี่ได้นักเตะกิตติมศักดิ์คือผม เณรป๊อปผู้ย้ายมาค้าแข้งยังอารามหลวงซิตี้แห่งนี้มานั่งเป็นตัวสำรองรอลงสนาม ทันทีที่เริ่มการแข่งขัน ทั้งสองต่างอวดฝีไม้ลายเท้าในการครองบอลกันเต็มที่ โดยตัวเต็งครั้งนี้คือไอ้จอร์จเด็กที่อยู่ป.6 มา2 รอบ ซึ่งได้ฉายาว่าเป็นราชาแอสซิสต์ประจำตำบล การจ่ายบอลให้เพื่อนร่วมทีมไม่ว่าจะไปเล่นทีมไหนก็สวยเหมือนใส่พานถวายให้ ซึ่งครั้งนี้เขาเล่นให้ทีมเยือน ฉะนั้นทีมเหย้าย่อมรับภาระหนักหนาอยู่ไม่น้อย ผมได้แต่มองตามลูกบอลที่ถูกเตะส่งไปมาอย่างเพลิดเพลิน แต่แล้วสายตาก็ไปสะดุดเข้ากับสิ่งแปลกปลอมอย่างหนึ่ง มันปลิวไสวอยู่เป็นริ้วที่ริมน้ำ พอเพ่งมองดีๆแล้วพบว่าเป็นชายสบายของหญิงสาวคนหนึ่งซึ่งยืนเฉิดฉายอยู่ในชุดไทยสีมน ใบหน้าดวงตาผิวกายเส้นผมทุกอย่างดูดีดั่งนางฟ้านางสวรรค์ เว้นก็แต่เครื่องหน้ามันอยู่ผิดที่ผิดรูปผิดทางสลับสับสนไปหมดทุกอย่าง หน้าผากมีปากแดงเรื่อ ปลายคางมีจมูกโผล่มา ดวงตาที่อยู่ข้างแก้ม ไม่ต้องถามหาที่มาละครับผี100%แต่ที่ทำให้ผมต้องฉงนปนขนลุก คือเบื้องหน้าของนางมีเด็กผู้ชายคนหนึ่งยืนหน้าเศร้าน้ำตานองตัวขาวซีดอยู่ เขาเหมือนจะถูกผีสาวชุดไทยนั้นบังคับขู่เข็น เพราะผมเห็นหล่อนบีบไหล่ของเขาเอาไว้ แต่เขาก็มีท่าทีเหมือนอยากจะออกจากตรงนั้นแต่ก็ทำไม่ได้ สุดท้ายก็ถูกจูงมือเดินลงน้ำหายไปต่อหน้าต่อตา นั่นพี่ชบาเป็นผีพรายที่สิงสู่อยู่ท่าน้ำท้ายวัดนี่แหละเณร ผมสะดุ้งเฮือกสุดแรงเกิด เมื่อจู่ๆผีไอ้โหน่งโผล่มาอธิบายแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ย ซ้ำยังไม่มีท่าทีสนใจอาการของผมเลยสักนิด ยังตั้งหน้าตั้งตาอธิบายต่อไปเรื่อยๆพี่เขาจมน้ำตายตอนอายุ20ถ้านับตอนนี้ก็คูณ100เข้าไป ส่วนไอ้เด็กคนนั้นชื่อไอ้แก่นดวงมันซวยเลยไปอยู่กับพี่ชบาใต้น้ำเมื่อ2 เดือนก่อนนี่เอง ไอ้โหน่งบอกแค่นั้นก็หายวับไปกับตา ตัวผมแม้จะเป็นคนกลัวผีแต่ก็อยากรู้อยากเห็นไม่ใช่น้อย ฉะนั้นแหล่งข่าวที่ดีที่สุดก็คงไม่พ้นเด็กๆทั้งหลายที่เล่นฟุตบอลกันอย่างสนุกสนานเบื้องหน้า แล้วก็ราวกับว่าสวรรค์เข้าข้างสามเณรสอดรู้เช่นผม เมื่อจังหวะนั้นมีเด็กคนหนึ่งตั้งท่ายิงเต็มข้อกะล่อเต็มแข้ง สุดท้ายหัวแม่โป้งเท้าก็แดงเลือด เพราะไปสะกิดเข้ากับก้อนหินที่โผล่มาจ้าเอ๋อย่างเต็มแรง ฉะนั้นเด็กคนนั้นจึงต้องมานั่งทำแผลที่ข้างสนาม นี่ เณรขอถามหน่อยสิรู้จักเด็กคนที่ชื่อแก่นไหม พอได้ยินคำถามของผม เด็กคนนั้นหน้าซีดเผือดลงถนัดตา เขาหันมามองหน้าผมถามเสียงกระซิบแหบพร่า เณรรู้เรื่องนี้ได้ยังไง เอานาว่าแต่รู้จักหรือเปล่า รู้สิก็ไอ้แก่นมันเป็นเพื่อนของเราเป็นเพื่อนรักของผมเอง เด็กคนนั้นบอกเสียงเศร้า เขาเล่าว่าตัวเขาชื่อแต้ม แก่นเป็นเพื่อนรักเพื่อนสนิทตั้งแต่เด็กเพราะบ้านอยู่ติดกัน ทั้งคู่เที่ยวเล่นด้วยกันมาโดยตลอดกระทั่งเมื่อ2 เดือนก่อน พวกเขามาเตะฟุตบอลกับเพื่อนๆอย่างที่แห่งนี้กันเช่นเคย พอเตะเสร็จก็เกิดร้อนจึงพากันลงเล่นน้ำ ดวงของแก่นซวยจึงทำให้จมน้ำหายไปตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่มีใครทราบ กว่าจะรู้ตัวกันก็สายไปแล้ว ใช้เวลากว่า2 วันกว่าจะนำศพของแก่นขึ้นมาจากน้ำได้ สิ่งที่ไม่น่าเชื่อคือศพของแก่นลอยวนอยู่เหนือน้ำตรงตีนท่านี้เอง ทั้งที่จุดนั้นทางเจ้าหน้าที่ก็ค้นหากันแล้วกันเล่าแต่ก็ไม่พบ พอจุดธูปบอกกล่าวขอขมากับศาลเจ้าแม่ชบาซึ่งตั้งอยู่พงหญ้ามุมหนึ่งของท่า ไม่ถึง5 นาทีร่างของแก่นก็ผุดลอยขึ้นมาวนเวียนท่ามกลางน้ำวนไม่ยอมไปไหน สุดท้ายจึงได้นำขึ้นมาประกอบพิธีกรรมทางศาสนาต่อไปได้อย่างไม่มีปัญหา ไม่จริงมันโกหก จู่ๆผีเด็กที่ชื่อแก่นก็โผล่มาแบบไม่ทันให้รู้เนื้อรู้ตัว เขาตวาดใส่หน้าเด็กแต้มอย่างเกรี้ยวกราด น้ำเหลืองทะลักออกมาจากปากที่อ้ากว้างจนแทบจะอมหัวของเด็กแต้มได้เป็นฝอยๆดวงตาเบิกโพรงแดงเรื่อถลึงออกมาอย่างน่ากลัว ใจเย็นๆก่อน ผมเผลอปรามออกไปโดยไม่รู้ตัว นั่นเองทำให้เขาหันมาให้ความสนใจกับผมแบบทันทีทันใด สายตาอาฆาตมาตร้ายนั้นบ่งบอกอย่างโจ่งแจ้งว่า เขาจะเอาผมให้ตายอย่างไม่ต้องสงสัย เฮ้ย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 อย่าริอ่านมายุ่งกับเพื่อนกูนะเว้ย เดี๋ยวพอเตะให้หน้าคว่ำแล้วกระหน่ำทิ่มตีนเข้าเบ้าหน้าซะหรอก นี่เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยล่ะครับที่ผมนึกดีใจกับการมีเพื่อนเป็นผี ไอ้โหน่งกับไอ้เคนโผล่มายืนกอดอกขวางหน้าระหว่างผมกับเด็กผีแก่นเอาไว้ ด้วยความที่เป็นรุ่นพี่ทั้งทางโลกปกติและโลกวิญญาณ ทำให้ผีเด็กแก่นต้องล่าถอย เขามองอาฆาตเด็กแต้มไม่วางตา ก่อนเสือกเท้าถอยหลังหายลงน้ำไปในที่สุด เณรเตือนไอ้เด็กคนนี้ไว้หน่อยก็ดีนะเป็นไปได้อย่าให้มันโผล่หน้ามาแถวนี้อีกเลยจะดีที่สุดผีเพื่อนมันไม่ได้ใจดีเหมือนพวกเรานาเผลอเมื่อไหร่มันเอาไปอยู่ด้วยแน่ ไอ้โหน่งบอกแค่นั้นก็หายไปอีก ผมนั่งบิดไปบิดมาไม่รู้จะเริ่มเรื่องยังไงไม่ให้ตัวเองถูกหาว่าเป็นบ้า แต่เมื่อทบทวนคำพูดของไอ้โหน่งแล้วก็จำใจต้องบอกความจริงออกไป อย่างน้อยก็เพื่อรักษาชีวิตของเขาเอาไว้สักคนก็ยังดี ไม่รู้จะเชื่อเณรหรือเปล่านะแต่ว่าถ้าเป็นไปได้แต้มอย่ามาเล่นตรงนี้อีกจะดีกว่าป้องกันเอาไว้ก่อน แต้มหันมามองหน้าผมแสดงอาการแปลกใจ ก่อนจะถามคำถามจี้ดวงใจได้ตรงประเด็นขั้นสุด ทำไมเณรเห็นผีหรือเณรรู้ได้ยังไงว่าผมมาที่นี่แล้วจะเกิดอันตรายไอ้แก่นมันบอกแบบนั้นหรือเณร ก็ไม่เชิง ผมตอบแบ่งรับแบ่งสู้ เท่านั้นเองเด็กแต้มพันปล่อยกากออกมาดังลั่นจนคนอื่นๆหันมามอง เฮ้ยพวกมึงเณรป๊อปเขาบอกว่าเขาเห็นผีได้ว่ะ <laughs> จี้ชิบหาย เสร็จแล้วเด็กๆพวกนั้นก็พากันหัวเราะแล้วจากไปอย่างอารมณ์ดี ปล่อยให้ผมนั่งอ้าปากค้างทำอะไรไม่ถูกอยู่ตรงนั้น กระทั่งมีเสียงหัวเราะใส่ก้องกังวานดังมาจากเหนือหัว พอเงยหน้าก็เห็นว่าเป็นผีพี่ชบาของไอ้โหน่งนั่งอยู่บนกิ่งต้นขี้เหล็กป่า คราวนี้นางมาด้วยใบหน้าสวยสดงดงามดั่งนางฟ้าของจริง อย่าเหนื่อยเปล่าเลยเณร เด็กพวกนั้นน่ะเป็นสาเหตุการตายของเจ้าแก่นมันไม่ช้าก็เร็วเจ้าแก่นเอาคืนแน่มันตายยังไงเด็กพวกนั้นก็ต้องตายเหมือนกัน โดยเฉพาะเจ้าเด็กแต้มนั้นน่ะรายแรกเลย เฮ้ยความแค้นนี่มันน่ากลัวอย่าบอกใครเชียว แล้วผีพลายพี่ชบาก็ลอยคว้างหายไปกับหมู่แมกไม้อีกตน เฮ้ยผีนี่ดีจังหนาแวบไปแวบมาไม่ต้องเดินให้เมื่อยตุม ผมไม่รู้จะหาทางออกกับเรื่องนี้ยังไง กลายเป็นว่าต้องมารับรู้กับเรื่องไม่เป็นเรื่องเข้าซะแล้ว และผู้ที่ผมพอจะพึ่งได้ก็คงไม่พ้นลุงเหล่อีกตามเคย ครั้งที่แล้วแกโชว์เทพสั่งสอนผีสาวให้ผมเห็นเป็นบุญตามาแล้ว ไม่แน่ครั้งนี้ก็อาจจะช่วยได้ ไอ้โหน่งไอ้เคนทำตัวให้เป็นประโยชน์หน่อยสิ ผมพูดลอยๆสั่งลมสั่งฟ้าแล้วเร่งก้าวฉับๆกลับวัดโดยไว ไม่นานเกินรอลุงเหล่ก็เดินหน้าตายเข้ามาหาผมซึ่งนั่งรออยู่ที่หน้าวิหาร ว่ายังไงเณร มีอะไรถึงใช้ไอ้สองผีลิงทโมนนั่นไปตามลุงถึงบ้าน แกถามพลางนั่งยองๆควักเอายาเส้นออกมามวนด้วยสีหน้าเรียบเฉยตามสไตล์ ผมเล่าเรื่องทุกอย่างให้แกฟังเท่าที่ผมรู้ และบอกถึงความสงสัยเกี่ยวกับเรื่องที่ว่าออกไป คราแรกลุงเหล่แกมีสีหน้าสงสัยในตัวผมอย่างเห็นได้ชัด แต่แล้วก็ถอนหายใจพยักหน้าเนิบ เอาอย่างนี้ค่ำนี้เณรไปเจอลุงที่ท่านั้นก็แล้วกัน ไปที่ท่าไปทำไม ผมถามเสียงตื่น ก็ไปถามเอากับเจ้าตัวมันเลยสิเณร เอาละไปละไปละลุงไปเตรียมของก่อน เสร็จแล้วลุงเหล่ก็จากไปทิ้งผมไว้ให้จมอยู่ในความสับสน นี่กูเอาตัวเองเข้าไปยุ่งกับเรื่องไม่เป็นเรื่องเสียแล้วกระมัง เย็นนั้นผมเดินไปที่ท่าน้ำท้ายวัดอย่างกล้ากล้ากลัวกลัว ไปถึงก็เห็นลุงเหล่รออยู่ก่อนแล้ว แกจัดการเอาหลักไม้ปักเขตแดนสี่ทิศขนาดย่อมพอให้สองคนเข้าไปนั่งได้ ด้านหน้าซึ่งหันไปหาคลองน้ำขนาดใหญ่ ตีนท่ามีเครื่องเส้นบัตรพลีขนมสองสีอาหารข้าวหวานครบถ้วน เอามากันเลยจะได้ไม่เสียเวลา ลุงเหล่ว่าพลางชี้ให้ผมนั่งลงในวงด้ายสายสิญจน์ด้านหลังแก ผมเห็นแกนั่งประนมมือหลับตานิ่งอยู่สักพัก แล้วจู่ๆก็ครางอื้อๆอ้าๆเหมือนกำลังสนทนากับใครอย่างออกรสออกชาติ กระทั่งฟ้ามืดพิธีจึงเสร็จสิ้น ลุงเหล่ลืมตาถอนหายใจยาวส่ายหน้าดิก ไม่ได้เรื่องเลยเณร วิญญาณไอ้แก่นมันไม่ยอม แกบอกว่าเมื่อครู่ลองถามไถ่เรื่องราวทั้งหมดกับผีเด็กแก่นดูแล้ว เขาว่าสาเหตุที่เขาต้องตายไม่ใช่เพราะความพลั้งพลาดที่ลงเล่นน้ำทั้งที่เหนื่อยล้าแต่อย่างใด แต่เป็นเพราะการเล่นพิเรนของเพื่อนๆทั้งหลาย โดยมีแกนนำคือแต้ม วันนั้นหลังจากเล่นฟุตบอลกันจนเหนื่อยทุกคนตกลงกันว่าจะเล่นน้ำคลายร้อน แต่แก่นเป็นคนว่ายน้ำไม่แข็งจึงขอตัวกลับแต่แต้มและเพื่อนคนอื่นๆไม่ยอม จึงพากันจับแก่นไว้โดยการรวบหัวรวบหาง เสร็จแล้วเอาแก่นไปโยนน้ำในจุดที่ลึกเลยหัว ด้วยอารามตกใจบวกกับที่ว่ายน้ำไม่แข็ง แก่นจมน้ำพยายามตีขาให้ลอยตัวสุดชีวิต เพื่อนคนอื่นๆเห็นเข้าก็หัวเราะชอบใจไม่มาช่วยเหลือ ที่สุดแก่นก็สิ้นเรี่ยวแรงบวกกับสำลักน้ำแล้วค่อยๆจมหายไปในที่สุด นั่นเองเด็กทั้งหลายจึงรู้ว่าเป็นเรื่องแล้ว ต่างคนต่างวิ่งกลับไปตามผู้ใหญ่มาช่วย แต่กว่าจะได้ศพแก่นก็อย่างที่รู้ๆคือผ่านไป2 วันแล้ว เฮ้ยมันเป็นเวรเป็นกรรมนะเณร ที่ไอ้แก่นมันต้องตายก็เอาเป็นเพราะเวรกรรมแต่ปางก่อนของมันเราจะไปยุ่งก็ไม่ได้และถ้าไอ้เด็กพวกนี้มันจะต้องตายก็ต้องนับว่าเป็นเพราะเวรกรรมที่มันสร้างขึ้นกรรมหนักเป็นของใครของมันไม่อาจโอนกรรมสิทธิ์ให้กันได้หรอกนะทำอะไรก็ได้อย่างนั้นเณรเป็นหลานท่านสมภารท่านไม่สอนหรอกหรือเรื่องนี้ แล้วถ้าการที่เราขัดขวางไม่ให้แก่นลากเอาเด็กพวกนั้นไปตายมันไม่ถือว่าเป็นการตัดกรรมหรือลุงเล มันไม่ถือว่าเป็นการช่วยไม่ให้แก่นสร้างกรรมไปมากกว่านี้หรือถ้าเด็กพวกนั้นจะต้องมาชดใช้ก็เอาไว้ให้มันเป็นด้วยอย่างอื่นไม่ใช่ถูกแก่นฆ่านั่นไม่ดีกว่าหรือ ผมเถียงอย่างเอาเป็นเอาตาย ด้วยว่าเพื่อนรักของผมทั้งสองคนก็จากไปด้วยการที่ถูกผีพรากชีวิต สุดท้ายไม่ว่าผู้ใหญ่หน้าไหนก็อ้างแต่ว่ามันเป็นกรรม การที่เอาคำว่ากรรมมาเป็นที่ตั้ง แล้วจะพลากเอาชีวิตของใครไปอยู่ในเมืองผีก็ได้มันถูกแล้วหรือ ผมคนหนึ่งละที่ไม่เห็นด้วย ลุงเหล่มองหน้าผมด้วยสีหน้าสลดปนเห็นใจ แกส่ายหน้าดิกถอนหายใจยาว บอกแค่ว่าเรื่องนี้ลุงแกช่วยไม่ได้และจะไม่ยอมให้ผมเข้าไปยุ่ง ที่สุดผมก็ต้องเดินคอตกกลับวัดด้วยใจห่อเหี่ยว เพราะรู้อยู่เต็มอกว่าอีกไม่นานหลังจากนี้อาจเกิดโศกนาฏกรรมใหญ่เกิดขึ้นที่คลองท้ายวัด ทั้งที่ผมรู้แต่กลับแก้ไขอะไรไม่ได้ ตั้งแต่เกิดมาผมไม่เคยรู้สึกด้อยค่าตัวเองขนาดนี้มาก่อน แต่วันรุ่งขึ้นผมก็ได้รับข่าวใหม่ว่า ลุงเหล่แกไปเค้นเอาความจริงกับกลุ่มเด็กพวกนั้นถึงบ้าน แกบอกไปตามความจริงว่าผีเด็กแก่นจ้องจะเอาชีวิตอยู่ ให้พวกเด็กเหล่านั้นไปขอขมาพ่อแม่ของเขาเสีย แรกทีเดียวเด็กเหล่านั้นไม่ยอมรับผิดอ้างว่าไม่รู้เรื่อง แต่พอเจอลุงเหล็กแกถามแกมขู่ว่าใครกันเป็นคนที่จับเด็กแก่นโยนน้ำ เด็กเหล่านั้นน่าเสียแล้วสะอื้นให้เป็นทิวแถว เรื่องนี้เป็นที่พูดถึงกันอยู่พักใหญ่ เด็กๆจะได้รับผลกรรมทางกฎหมายไหมนั้นผมก็ไม่ทราบ เพราะพวกเขายังเป็นแค่เยาวชนและผมเองก็ไม่ได้ตามต่อ แต่ที่แน่ๆผมและลุงเหล่ก็สามารถป้องกันไม่ให้มีคนตายที่ท่าน้ำริมคลองนั้นได้ แค่นั้นก็เพียงพอแล้วล่ะครับ เป็นยังไงบ้างครับกับเรื่องที่ผมนำมาเล่าให้ฟังในคลิปนี้ขอบคุณเรื่องเล่าจากคุณตรัยโศก สำหรับท่านผู้ฟังท่านใดที่เพิ่งเข้ามาฟังคลิปนี้เป็นคลิปแรกฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สำหรับใครมีเรื่องเล่าสามารถส่งมาได้ที่แฟนเพจ Facebook เล่าเรื่องหลอน Channel สำหรับเล่าเรื่องหลอนในคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ